มาเถิดมาร่วมใจ ดำรงไว้ในคุณความดี มาเถิดนะเร็วไว ก้าวเดินไปในถิ่นไทยนี้ มาเถิดนะน้องพี่ สามัคคีสร้างคุณธรรม มาเถิดมาร่วมใจ ดำรงไว้
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงธนชยากันทิยะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนขุนยวม มาพบกับการรายงานสถานการณ์หมอกควัน และคุณภาพอากาศ ณ โรงเรียนขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน ประจำวันศุกร์ที่ สิบเก้า เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เมื่อเช้าวันนี้สภาพอากาศปิดค่ะ ทำให้มีอากาศเย็นสบาย ท้องฟ้ามืดครึ้ม มีหมอกควันเล็กน้อย คุณภาพอากาศดีค่ะ สถานการณ์ฝุ่นละออง จากการอ่านค่าเครื่องวัดฝุ่นยักษ์ขาวเวลา สิบสองนาฬิกา ฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน หรือ พี เอ็ม สองจุดห้า มีขนาดเท่ากับ สี่สิบสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และฝุ่น พี เอ็ม สิบ มีขนาดเท่ากับ ห้าสิบสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ ทำให้ค่าดัชนีคุณภาพอากาศของโรงเรียนขุนยวม อยู่ในระดับปานกลาง สัญลักษณ์คือ ธงสีเหลืองค่ะ คำแนะนำ สามารถทำกิจกรรมได้ตามปกติ ผู้ป่วยลดออกกลางแจ้ง ควรสวมหน้ากากอนามัยชนิดป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือหากเกิดความผิดปกติกับร่างกายควรพบแพทย์ทันทีนะคะ และที่สำคัญติดตามข่าวสาร สถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และ พี เอ็ม สิบ อย่างใกล้ชิด เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณกับพวกเราโรงเรียนขุนยวม และพบกันใหม่ครั้งต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
มาเถิดมาร่วมใจ ดำรงไว้ในคุณความดี มาเถิดนะเร็วไว ก้าวเดินไปในถิ่นไทยนี้ มาเถิดนะน้องพี่ สามัคคีสร้างคุณธรรม